สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนา สายมะลิทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็เอา ภาพ RJ นะครับ33 เป็นแนวทางของการฉีดยาข้าวมะลินะครับ <coughs> เพราะว่าเรา เห็นแต่ละท่านกำลังไม่เข้าใจถึงยารอบ รับท้องนะครับ แล้วก็ยารอบออกรวงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะอธิบายให้ฟังนะครับ โดยการเอาภาพตัวอย่าง RJ 333เนี่ยให้ดูนะครับ เพราะว่ามันมีแนวทางที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ เพราะจริงๆวันนี้มาตีเทือกนะครับ นี่เอาลากเทือกมาแล้วนะครับ ก็ นี่มาเริ่มกันเลยครับ อันนี้คือสมมุติว่าข้าวมะลินะครับ นี่สมมุติว่าอันนี้เป็นข้าวมะลินะครับ ถ้าลักษณะออกรวงแบบนี้นะครับ เนี่ย ถ้าออกรวงมาแบบนี้ อย่าเพิ่งไปทำอะไรครับ เพราะว่าเกสรเนี่ยเพิ่งจะเริ่มสลัดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ยังอยู่เกสรที่โคนอยู่นะครับ จังหวะที่เราอยากให้ทุกท่านฉีดยามากที่สุดคือจังหวะแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับนี่ ปลายรวงเนี่ยเริ่มมีน้ำนมปลายเม็ดแบบนี้นะครับ แล้วก็รวงเนี่ยเริ่มโน้มรวงเห็นไหมครับนี่อย่างนี้ เนี่ยอย่างเงี้ย ฉีดยารอบ อามูเล่นะครับหาชื่อคล้ายกับอาโมเล่นะครับ ก็คือ ไดพีโนโคนาโซล บวกโพพิโคนาโซลนะครับ มันจะเป็นยาคู่กัน แนะนำฉีดช่วงนี้สวยที่สุดนะครับนี่นะครับ นี่ช่วงแบบนี้สวยที่สุดนะครับ ก็คือมีน้ำนมปลายเม็ดหรือว่าครึ่งเม็ดนะครับ สวยที่สุด แต่ ต้องอยู่ในระดับแบบนี้ ทั้งนานะครับ อยู่ในระดับแบบนี้ทั้งนานะครับ จะเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นแบบนี้ นี่ถ้ามีแบบนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ นี่ อย่างเงี้ยก็ฉีดได้เลยแบบนี้นะครับ เนี่ย นี่นะครับ แบบนี้ฉีดได้เลยนะครับ นี่ แบบนี้ฉีดรอบอะโมเล่ได้เลยนะครับ แบบนี้ฉีดรอบอะโมเล่ได้เลย ก็คือเหลือเกสรโคนๆนะครับ แต่ถ้ามีลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้หรือว่าแบบเนี้ย ถ้ามีลักษณะเพิ่งเริ่มออกรวงปะปลายนะครับ เริ่มออกรวงปะปลาย อันนั้นคุณต้องไปใช้รอบออติว่านะครับ ก็คืออยู่ในระดับที่ เขาเรียกว่าประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็คือออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับพูดง่ายๆออกบ้างไม่ออกบ้าง หรืออยู่ใน ลักษณะกัดหางปลาทูนะครับ คงรู้จัก การกัดหางปลาทูนะครับ ก็คือลักษณะที่โผล่เพปลายๆอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมหามุมแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง อันนี้เริ่มออกจะหมดแล้วนะครับ อันนี้อยู่ในรอบที่ถ้าถามว่าจะฉีดยาอะไรในรอบนี้นะครับ ก็คือรออีกหน่อยนะครับ เราจะฉีดออติว่า ออติว่านะครับในลักษณะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ที่อย่างนี้หายากนี่นะครับอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับเราจะฉีดออติว่านะครับ อันนี้คือสำหรับช้าสุดแล้วนะครับนี่ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ อย่างเงี้ยเรียกช้าสุดนะครับอันนี้เรียกว่าฉีดแทบจะไม่ทันแล้วนะครับคือลักษณะแบบนี้แทบจะไม่ทันแล้วอันนี้ท้องจะแตกแล้ว นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอเดินสำรวจแป๊บหนึ่งนะครับเผื่อเจอ รูปที่มันสวยนะครับ โอเคเจอละ นี่นะครับ เนี่ยพยายามฉีดในลักษณะข้าวแบบนี้ครับนี่เรียกกัดหางปลาทูนะครับนี่ อันนี้เรียกกัดหางปลาทูเดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่นะครับเรียกกัดหางปลาทูนี่นะครับ นี่เรียกกัดหางปลาทูนะครับนี่ นะครับ จังหวะกัดหางปลาทูจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับนี่กัดหางปลาทูจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับมันจะเหมือนปลาทูนะครับหางปลาทูเห็นไหม นี่นะครับ ลักษณะข้าวท้องกัดหางปลาทูแบบนี้นะครับนี่ อย่างเงี้ย ถ้า ข้าวคนไหนอยู่ในลักษณะ กัดหางปลาทูแบบนี้ทั้งนานะครับแบบนี้ทั้งนาเนี่ย นี่นะครับกัดหางปลาทูแบบนี้ทั้งนานะครับแบบนี้นะ อยู่ในลักษณะ ต้นป่องอย่างเงี้ยนะครับท้องป่องจะแยะแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็กัดหางปลาทูแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยทั้งนาฉีดออติว่านะครับ มันจะมีลักษณะ ออกรวงปะปลายนะครับก็คืออยู่ในลักษณะออกรวงบ้างไม่ออกรวงบ้างก็คือแบบนี้นะครับอยู่ในลักษณะแบบนี้บ้างนะครับแบบนี้บ้างนะครับ หรือว่าจะออกรวงมาประมาณนี้บ้างนะครับ หรือว่า เน้นจำนวนแบบนี้เยอะๆนะครับเนี่ยอยู่ในลักษณะการหางปลาทูแบบนี้ให้เยอะที่สุดเราจะฉีดออติว่านะครับกับปุ๋ยเกตนะครับแล้วก็เพี้ยกระโดด นะครับ หลังจากเราฉีดออติว่าไปแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็จะปล่อยเลยครับปล่อยไปจนกว่าเขาจะออกรวงทั่วนานะครับก็คือออกรวงหมดแล้วนะครับ ถามว่า เราฉีดป้องกันอะไร นะครับออติว่าป้องกันเน่าคอรวงตรงนี้ นี่นะครับป้องกันเน่าคอรวงตรงนี้นะครับ และก็ป้องกันนี่นะครับออกรวงไม่สุดแล้วก็เม็ดลายเม็ดดำแบบนี้นะครับนี่ นะครับถามว่ามีปัญหากับเม็ดลายเม็ดดำเราไม่ได้กลัวเม็ดลายเม็ดดำนะครับ แต่เรากลัวเน่าคอรวง ในลักษณะที่ข้าวมันเป็นแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ นี่นะครับเรากลัวตรงนี้นะครับนี่เรากลัวตรงเน่าคอรวงตรงนี้มือที่มือผมจับนี่ผมกลัวตรงนี้นะครับนี่ผมกลัวเน่าคอรวงตรงนี้นะครับ เราถึงได้ต้องฉีดอามูเล่บวกกับไตไซคาโซนนะครับ ในลักษณะประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับเน่าคอรวงตรงนี้เรากลัวตรงนี้นะครับเราไม่ได้กลัวตรงไหน ไอ้เรื่องเม็ดลายเม็ดดำเราไม่ได้กลัวนะครับแล้วก็ ปัญหาหลังจากออกรวงมาแบบนี้แล้วเนี่ย เราจะไม่กลัวหนอนกอแล้วครับเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเราจะไม่กลัวหนอนกอแล้วครับแต่เราจะกลัวเพี้ยกระโดดนะครับในลักษณะแบบเนี้ย เราถึงได้ต้องใส่ไพมีโทซินเข้าไป นะครับเนี่ย ลักษณะแบบนี้เราจะกลัวเพี้ยกระโดดมากนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับเนี่ยกำลังออกเนี่ยเราจะกลัวมากเลยเพี้ยกระโดดนะครับเนี่ย ระยะแบบนี้นะครับเนี่ยระยะกำลังเป็นน้ำนมอย่างเงี้ยนะครับเราจะกลัวมากเนี่ยนะครับ เนี่ยระยะน้ำนมเนี่ยเราจะกลัวสุดๆเลยนะครับเนี่ย แต่ก็ฉีดกันไว้ก็ดีนะครับดีกว่าเราไม่ได้ฉีดกันไว้เนี่ยครับเนี่ย โอเคนะครับอันนี้ก็คือลักษณะ RJ นะครับแต่เราจะเปรียบเทียบให้ฟังว่า ถ้าเป็นมะลิเนี่ยก็คือระยะแบบนี้นะครับฉีดอะโมเล่บวกกับเน่าคอรวงดีที่สุดนะครับที่ว่าเป็นรวงขาวรวงเน่ากันก็คือลักษณะประมาณนี้นะครับเนี่ย ครับกันเม็ดลายเม็ดดำด้วยนะครับ โอเคนะครับคงเข้าใจแล้วนะครับนี่ อันนี้ถ้าใครอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับนี่แบบนี้กำลังโค้งงวยแบบนี้นะครับ ให้ฉีดอาโมเล่นะครับเดี๋ยวผมบอกตัวยาอีกทีนะครับตอนมะลิอ่ะ แต่ถ้าอยู่ในลักษณะแบบนี้ นะครับอยู่ในลักษณะแบบนี้บ้างนะครับแบบนี้บ้างนะครับ ยังไม่ต้องฉีดอะไรนะครับแต่รอให้ พูดง่ายเราต้องฉีดก่อนนะครับก่อนที่มันจะออกรวงนะครับเรียกว่า รอบ ออติว่านะครับก็คือกัดหางปลาทูนะครับไอลักษณะแบบนี้เราจะยังไม่ฉีดนะครับเพราะว่าเราฉีดในจังหวะ ออติว่าไปแล้วนะครับคราวนี้เราก็รอให้มันออกให้หมดนะครับนี่ ก็ไอตรงรูปที่ผมบอกเมื่อกี้นี้แหละครับเดี๋ยวแป๊บนึง มันก็เดินเนี่ยนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยที่เราจะให้ฉีดออติว่าคือลักษณะ กัดหางปลาทูแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับเรียกกัดหางปลาทูนี่นะครับ นี่ต้นกลมแบบนี้นะครับกัดหางปลาทูแบบนี้ถ้าข้าวมะลิ ในเดือนตุลาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณกัดหางปลาทูแบบนี้ให้ฉีดยานะครับ เสร็จแล้วมันก็จะไปออกรวงประมาณพฤศจิกานะครับเราก็จะฉีดอะโมเล่ปิดท้าย ก็เป็นอันว่าจบนะครับขั้นตอนการดูแลข้าวมะลิเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่ง วันนี้เราอธิบายให้ฟังนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัว ไปทำเทือกให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้ทำซะมะลิเดือนสิงหานะครับฝนก็ไม่ตกด้วยวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ